สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน อากาศดีดีวันนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่พอลินลินเฉยๆจ้ะ ไปปล่อยลินลินเฉยๆค่ะ วันนี้นะคะ อากาศดีค่ะ เย็นสบาย โอ้ยสวนธรรม นะคะ พื้นก็ฉ่ำแฉะ ตั้งใจว่าจะเทปูนวันนี้ค่ะ มากดดูเงินแล้ว มันยังไม่พอค่ะ 7,000 กว่านะคะ ถ้าตัวในกระเป๋าสาวดำมีสาวดำออกทันทีเลยค่ะ นะคะ ก็บอกแฟนคลับนะคะ ที่จะได้เทปูนนะคะ ไม่เอาเกินนั้นค่ะ นะคะขอแค่ได้เท นี่แหละค่ะ ขอแค่ได้เทปูนเนี่ยแหละค่ะเนาะ ค่ะ เมื่อคืนนี้ภูมิเจ้าที่นะคะ ซึ่งพระน้องได้นอนอยู่ที่ศาลากระท่อม นะคะ ก็มาเขียนให้เลยค่ะ มาเขียนให้พระน้องเลยค่ะ แล้วบอกว่า มาร่วมทำบุญสร้างสวนธรรมด้วย เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวค่ะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวตรงต้นประดู่ใหญ่เลยค่ะ ต้นประดู่ใหญ่สูงๆที่ว่าทางเดินลงไป หากระท่อม หาศาลากระท่อม พ่อปู่389นั่นแหละค่ะ ที่สาวดำถ่ายให้ดูนะคะ นั่นแหละค่ะ ตรงด้านขวามือนั้นพ่อปู่ให้เอารูป เหมือนท่านเอาเสียนเดียวมาก่อนแบบก็ไปถามกันแล้วนะคะ ราคา 30,000 กว่าบาท ให้ท่านให้ทำเป็น นั้นนะให้ทำเป็นฐานขึ้นมาว่างั้น นะคะ แล้วก็ท่านแบบแต่มาหา พระน้องเมื่อคืนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงผม ยาวใส่ชุดขาวใส่มงกุฎด้วยนะคะ มาหาพระน้องพระน้องเล่าให้ฟังนะคะ มาแล้วก็ ฉันเอาตัวเลขมาให้ตัวแดงนะคะ ตัวเลขตัวแดงค่ะ เอามาให้ กับพระน้องเนี่ยนะคะ พระน้องบอกสาวดำแบบนั้นนะคะ แล้วก็สาวดำก็เลย เอามาบอกแฟนคลับนะคะท่านบอกว่าให้เอารีบเอาลงเลยว่างั้น นะคะเป็นเลขตัวแดงเบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวแดงนั่นมาเลยนะคะ08ขอโทษจะ038ค่ะท่านผู้ชม ท่านเขียนให้เบ้อเร่อเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ คงมันเป็นแม่ย่าหรือเปล่าสาวดำก็ไม่ทราบเนาะท่านบอกว่าท่านนั่งสมาธิอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงเนี่ยแหละ เสร็จแล้วก็ท่านไม่ค่อยสบายท่านนั่งนานไม่ได้นะคะ แล้วท่าน ก็มายีบแล้วจากนั้นก็เป็นคนแก่ผู้หญิงนะคะที่อยู่ที่ภูมิอะค่ะมันเป็นเจ้าที่แหละเนาะเพราะว่าท่านบอกว่ามาจากที่ภูมิไง นะคะ แล้วก็ไปที่ภูมิเจ้าที่นะคะมาเขียนให้พระน้องนะคะมาเขียนให้พระน้อง038ตัวแดงๆเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชม นะคะ วันนี้พ่อปู่389ท่านไปที่ ขอนแก่นนะคะไปที่โรงพยาบาลไปที่โรงพยาบาล โรคหัวใจค่ะเป็นพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ แล้วก็เป็น ให้น้องนะคะลูกเขย น้องชายนะคะพาไปค่ะเพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่าให้ส่งเงินเข้าบัญชีไหน บัญชีส่วนตัวนะคะ บัญชีส่วนตัวค่ะบัญชีส่วนตัวของพระน้องนะคะ บัญชีส่วนตัวของพระน้องเป็นธนาคารกรุงเทพที่สาวดำบอกนะคะคือเป็นธนาคารที่ท่านใช้ส่วนตัวนะคะให้ท่านได้ใช้ส่วนตัวเพราะว่าสาวดำไม่ไปกับท่านไม่ได้นะคะเราเป็นผู้หญิงก็มอบหน้าที่ให้น้องชายกับลูกเขยน้องชายสองคนเป็นผู้ดูแลใกล้ชิดท่านนะคะก็เลยบอกให้แฟนคลับ โอนเงินไปที่บัญชีนั้นเพราะว่าท่านจะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปกดได้ใช้จ่ายนะคะจะได้สะดวกนะคะ ก็คือหมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงเทพนะคะเป็นหมายเลขบัญชี ของสาวดำที่มอบให้ท่านไปตั้งแต่วันโน้นละค่ะ ตั้งแต่วันที่ท่านเป็นเที่ยวก่อนนะคะ ก็เป็นธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชี230นะคะ อย่างนั้นนะ230ค่ะท่านผู้ชม230 087 8051 230 087 8051ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นบัญชีของ พ่อปู่นะคะ เป็นชื่อของสาวดำค่ะแต่ว่าบัตร ATM กับสมุดบัญชี ท่านให้ธนาคารก็เปลี่ยนรหัส ATM แล้วก็ให้กับท่านก็จะให้ลูกศิษย์ท่านไปกดไปเปิดนะคะ ให้ลูกศิษย์ท่านไปกดใช้จ่ายในค่า รักษาพยาบาลนะคะเป็นเงินส่วนตัวของท่านที่ญาติโยมได้โอนให้ท่านนะคะเป็นปัจจัยของท่านที่ได้โอน ให้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นการใช้ส่วนตัวนะคะส่วนทำบุญเกี่ยวกับวัดวาอารามเกี่ยวกับสำนักปฏิบัติธรรมที่สาวนางกำลังก่อสร้างอยู่นี่ก็ต้องโอนมาที่หมายเลขบัญชีกรุงไทย 422 060 8141 422 080อ๋อขอโทษจ้ะ 60 8141 422 0608141 ธนาคารกรุงไทยค่ะ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะในสวนธรรมทั้งหมดที่สาวดำรับผิดชอบอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน รับทราบตามนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเลขท่านบอกมาแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ตัวแดงแป๊ดเลยค่ะ ก็คือเลข 038 ที่ภูมิที่ใหม่นะคะ ที่ภูมิมุมตรงนี้นะคะ ที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกให้ทำรูปปั้นท่าน ตัวเดียวก่อนตัวหนึ่งก่อนตัวเล็กนะคะท่านตัวประมาณ 30,000 กว่าบาท ท่านบอกอย่างนี้นะคะ แล้วท่านก็บอกให้ทำตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละค่ะภูมิตรงนั้นแหละค่ะมาหาท่านเมื่อคืนนี้ท่านบอกอย่างนี้นะคะ อ๋อให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ส่วนไอ้เงินที่เทปูนนะคะ 19,800 บาทแต่ก็เท่ากับ 20,000 ละค่ะยังขาดอยู่ 7,000 ค่ะท่านผู้ชม นะคะ พอนั่นแล้วสาวน้องก็ไม่นั่นอีกนะคะไม่ได้ทำอะไรตรงไหนอีก ถ้าทำก็นู่นละค่ะต้องหวยออกแล้วนั่นละค่ะ คือไอ้ที่จะทำน่ะมันมีค่ะ มันมีค่ะ อย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไว้หวยออกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะให้ FC ช่วยกันแค่ในเรื่อง ในเรื่องเทพื้นปูนก่อนค่ะ เทพื้นปูนที่ไอ้ศาลากระท่อมนี้ก่อนค่ะ นะคะไผ่อุ้ยสาวดำนึกออกแล้ว ไผ่หญ้าไปนับแล้วนะคะศาลา รวมทั้งไอ้ตรงยื่นออกมาที่จะเทปูนที่ว่าเอาไว้ เป็นครัวนะคะ เป็นหญ้ามุงนะคะทั้งหมด380ไผ่ค่ะ อุ้ยสาวดำขนลุกสู้ๆเลยใจหายแวบเลยพอนึกขึ้นได้ ตกใจเลยอุ้ยทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนั้นน่ะ เนาะไผ่หญ้า ศาลากระท่อมนะคะ นั่นแหละค่ะหลังนั้นแหละค่ะที่ว่ามียื่นออกมาที่ทำเป็นจะเทพื้นปูนหมดนั่นแหละค่ะแล้วทำเป็นครัวนะตรงนั้นนะคะที่ยื่นออกไปน่ะ ไผ่หญ้า300ค่ะ380 บาทค่ะโอ้ยโค380ไผ่380 อันค่ะ สั่งเป็นแต่ละ มีออกตัวนี้บ่เห็นนั่งว่าเนาะ ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ทีนี้สาวดำก็จะมาให้ท่านดู นะคะ ดู เนี่ยค่ะหมายเลขบัญชีของพ่อปู่นะคะ ท่านแคปไว้นะคะ อันนี้คือเป็นหมายเลขบัญชีที่ท่านจะ ถวายปัจจัยท่านใช้ส่วนตัวนะคะสัตว์ส่วนตัวของท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่นะ อันนี้ธนาคารของ ธนาคารกรุงเทพบัญชีพ่อปู่389นะคะ 23008 7 8051นะคะเนี่ยบัญชีของพ่อปู่นะคะใครจะถวายปัจจัยท่านที่ให้ท่านใช้ส่วนตัวเพราะท่านเจ็บป่วยโน่นนี่นั่นก็โอนมาบัญชีนี้ของท่านนะคะไม่ได้เกี่ยวกับสาวดำนะคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยกับทุกคนค่ะอันนะคะนี่ได้บัญชีของพ่อปู่นะคะ ทีนี้สาวดำก็จะให้ท่านดูตัวเลขที่พ่อปู่พระท่านเขียนให้ก่อนที่เพิ่นจะไปเนี่ยนะคะ นี่ค่ะที่ท่านเขียนไว้เมื่อคืน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะวันที่1 สิงหาเนี่ยค่ะ ได้เมื่อคืนนี้นะคะก่อนที่ท่านจะไปนะคะเนี่ยค่ะของพ่อปู่389นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะตัวเลขค่ะ ท่านมาให้ตัวนี้เลยค่ะคงจะเป็นแม่ย่าหรือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ภูมินั้นล่ะค่ะอยู่ อีกหัวมุมหนึ่งค่ะพ่อปู่โอเล่ก็อยู่หลังเก่าของพ่อปู่389พ่อปู่389ก็มาอยู่ตรงที่ตามที่พ่อปู่ศรีสุโธมาชี้ให้นะคะ เนี่ยค่ะภูมิมาบอกท่านเมื่อคืนนี้ล่ะค่ะเมื่อคืนนี้ ที่ท่านนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงเสร็จแล้วท่านนั่งต่อไม่ได้นะคะท่านก็เลย เอนกายลงมางีบมานอนนั่นแหละค่ะแล้วท่านก็มีผู้หญิงคนแก่ผมยาวเดินมาหาท่านบอกว่าช่วยจะมาช่วยสร้าง สวนธรรมว่าอย่างนั้นก็เขียนตัวแดงๆนี่ให้ค่ะเนี่ยค่ะ นะคะท่านก็รีบเขียนนั่นไว้พอสาวดำมาท่านก็รีบเอาบอกนะคะแล้วท่านก็ไปนะคะไปที่โรงพยาบาลนะคะ ห้องน้ำก็ยังไม่ต้องทำกันนู่นแหละหวยออกก่อนค่ะ นะคะห้องน้ำ นะคะจะเหมือนอันเก่าในห้องน้ำก็หลายหมื่นอันนั้นนะคะไอ้ที่อันเก่านู้นเนาะ แต่สาวดำก็ทำ มาทุกอย่างแต่ตอนนี้สาวดำก็ ไม่มีก็บอกตามตรงว่าไม่มีค่ะ เพราะสาวดำคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วท่านผู้ชม ค่ะขอทุกท่านโชคดีนะคะตามนี้นะคะ โอเคจ้าขอทุกท่านโชคดีจ้า